กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์อีโมจิใน Facebook นะคะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลจริงหรืออีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้หมดเลยเนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail กันได้เลยนะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดนะคะไลค์อีโมจิเนาะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะ เป็นเพิ่มยอดไลค์อีโมจิกันแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งสองอันเนาะ เราใช้เป็นอันแรกนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการนะคะ เราใช้เป็นนี่นะคะ ยอดกดหัวใจนะคะ เป็นการกดหลักเลยเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy link กันได้เลย อ่ะ copy link ตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะ ขั้นต่ำของเราอยู่ที่ ห้าสิบ เราใช้ไปเลยนะคะ หนึ่งร้อย เนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ หนึ่งชั่วโมง แปด นาทีนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลย สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีให้เลือกถึงสามช่องทางด้วยกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็ต้องมาเติมเงินก่อนที่เราจะไปซื้อออเดอร์นะคะอ่าช่องทางการเติมเงินช่องทางแรกนะคะ ก็คือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เติมขั้นต่ำสิบ บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย ช่องทางที่สอง ซองอังเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำสิบ บาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ True Money Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทขึ้นไปได้เลย เมื่อเราใส่ยอดเงินเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ ในส่วนของบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์สามารถที่จะมาชมตรงบริการตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งรวบรวมราคาต่อยอด หนึ่งพัน คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยแจ้งให้นะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลย สามารถที่จะมาเลื่อนชมกันได้เลยนะ ในส่วนประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือสถานะออเดอร์แจ้งให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าลิงก์ของเราใช่ลิงก์จริงหรือเปล่าเราก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะ อ่ะต่อมานะคะในส่วนของตัวช่วยเหลือเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้าเกินกว่าปกตินะคะ การชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆเนาะหากมีปัญหาด้านไหนก็เข้ามาชี้แจงผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางหนึ่งเลยที่แบบสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไปเนาะเอ่อเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ จากรายได้ที่เพื่อนได้มีการเติมเข้ามาใช้งานในเว็บนะคะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะนี่ อ่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้นะคะยอดกดใจของเราอยู่ที่ สิบสี่ ใจนะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่ะยอดกดใจของเรายังไม่ขึ้นเนาะงั้นเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนที่ยอดของเราได้ขยับขึ้นกันแล้วนะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักแล้วนะคะยอดกดใจของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น สามสิบสี่ แล้วนะคะและถ้าเกิดเรารออีกสักครู่หนึ่งก็น่าจะครบตามที่เราต้องการเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะเราแปะลิงก์ไว้แล้วนะคะสามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ